สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับสองสาวนะคะ วันนี้บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้แดดออกแล้วโอ้ยดูดูดูมีเด็กดื้อ <laughs> มีพี่บุญมีแอบกล้วยไว้อยู่บนหลังหรือเปล่าเนาะนะคะ ใช่ไหมน้องเหมยเช็คดูก่อน <laughs> พี่บุญมีก็ไม่รู้จักขยับเลยนะคะ <laughs> นิ่ง แล้วลูกเขาแอบอะไรไว้บนหลังหืมดูอีกซีสิมีไหม ดูซิมีไหม แอบอะไรไว้บนหลังหรือเปล่า โอ้ย แดดออกแล้ววันนี้ไม่หนาวแล้ว นี่นี่ หลวงปากเลย ขอหน่อย เหมยขอหน่อยพี่บุญมี โอ้ยไม่มีอะไรกินเลยอุ้ยดูทำหน้า อุ้ยดูทำหน้า แดดออกแล้วค่ะ ลมแรงด้วยวันนี้นะคะนี่ ไม่หนาวแล้วนะคะ สาวๆ ไหนมาเร็วขอฟังเสียงก่อน เสียงหวาน หนาวไหมอุ้ยคนสวยมาก่อนเลยอุ้ยทุจ้าก่อนเอายิ้มหวานหวานโอ้ยพี่บุญมีก็มาด้วย อันไหนเก็บตะกร้าก่อนแล้วน้องเหมย <laughs> เหมยงัดท่าไม้ตายรีบชิงเก็บตะกร้าก่อนเลยจะได้รางวัล <laughs> อาจ้ายิ้มหวานหวานก่อน ยิ้มหวานก่อนอะทุจ้าก่อนวะทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน ทุจ้าเอากวากอย่างเดียวอะทุจ้าก่อนวะอะทุจ้า ขาด้วยขาด้วย ขาด้วย ไหนขาทำยังไง ไหนทุจ้าก่อนอะทุจ้าโอ้ยเด็กดื้อไม่ทุจ้าเลย เดี๋ยวพี่บุญมีมาแล้วพี่บุญมีรักพี่บุญมีดีกว่าเนาะพี่บุญมีเสียงหวานก่อน เสียงหวานก่อนเร็วพี่บุญมีเร็วพี่บุญมีจ๋ารักพี่บุญมีดีกว่า พี่บุญมีจ๋าเสียงหวานก่อน ขอเสียงหวานหวานก่อนแล้วเสียงหวานก่อนค่ะ หวานก่อนเร็วคนสวยเร็วเอาคนสวย คนสวยเสียงหวาน ไหนเสียงอยู่ไหนเอาเสียงหวานก่อนเสียงหวานโอ้ยหวานแล้วหวานอีกหวานอีก อีกครั้งหนึ่งโอ้ยหวานจังเลย <laughs> เสียงหวานจังเลย <laughs> ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้าอุ้ยแกมออกแล้วออนอย่างเดียวเลยอุ้ยน้ำลายกระเด็น <laughs> ดูเหมยไปแอบแล้วเหมยจ้าเอาเสียงหวานก่อนเสียงหวานก่อนครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งหวานหวานอ่ะจุ๊บจุ๊บอู้จุ๊บจุ๊บโอ้เอาหมูใครอ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บอย่างเดียวโอ้ <laughs> จุ๊บก่อนเสียงหวานก่อนเสียงหวานก่อนหวานก่อนเร็วหวานก่อนโอ้จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ